ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พวกเราเพื่อนๆนักเรียนพลตำรวจรุ่น เก้าทับสองสี่ จาก กองกำกับ การตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ สองสอง อุบลราชธานี ได้มีโอกาสไปร่วมงาน บุญกฐิน ที่เพื่อน ดาบตำรวจธงชัยโสแก้ว ตั้งกองกฐิน ที่บ้านคำก้อมอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พวกเราหลายคนก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานไปแสดงความยินดี แล้วก็ร่วมทำบุญ ขอ ขอมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆ พอได้บุญได้กุศลด้วย ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ได้มาเพราะไม่ทราบข่าว พวกเราที่ทราบข่าวก็มาร่วมกันทำบุญ ก็ ขอแสดงความยินดีดีใจด้วยกับเพื่อนธงชัยโสแก้ว ที่ได้ทำบุญ กองกฐินในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ช่วงนี้ทั้งเจ้าภาพเพิ่นก็นิมนต์พระมาสวด มา ให้ศีลให้พรอยู่ที่บ้าน สะก่อนอีกจักหน่อยก็สิคือมีหมอลำ มีหมอลำสิ่งลำหยังให้เบิ่งให้ฉลองเสพงานกัน แหน่เล็กน้อย แล้วก็ เพื่อนฝูงก็สิได้นั่งคุยสังสรรค์เฮฮาโสเลกันไปตามภาษา ตามภาษาเพื่อนๆรุ่น โดนๆพอกันเทื่อนึง คุยกันโมโลโซเซไป มื้อเช้าเพิ่นก็สิได้นำ กองกฐินไปทอดที่วัดบ้านคำก้อมต่อไป สำหรับช่วงนี้ก็ มาเบิ่ง ภาพเหตุการณ์ต่างๆก่อนที่ฟังหมอลำซิ่ง เพิ่น ต่อไปช่วงนี้ก็เชิญติดตามเบิ่งได้เลยครับ
ไอ้เรียก มึงจะไปปลุกหน่อยหกทุ่ม หกทุ่มเขายังกำลังนอนขันยังไงโอ้ย เออบอตบปีกได้
ของแรกกูแห้งกินของแซ่บ
เรียกว่ามึงได้สิตายบอกได้หรอมึงสิตายก่อนมึงอีก
เอาเอาเขาถ่ายรูปเขาถ่ายวิดีโอ
เขาเรียกว่าบนมาทำมีคือเรียกว่าลูกมาแล้วเราถือมีดขออยู่ไม่ใช่พาไปเนี่ยโอ้ยขอบ่เสือเจ้า เอาสิซะ
เนาะ
ดูดเลือดอยู่
ว่าจะไปเบิ่งหางเครื่องเข้าไปก็เปลี่ยนผ้า
มันโจเขาปาดหมดเลย
เออ
มื้ออื่นนัดนี่เต็ม วันอาทิตย์ ย่านย่านหมูเมาว่ะ
ใช่ก็
มันไม่สีเหลือ
เขียว น้องสาว
พี่เขียวมันอยู่วารินนี่แหละ
อ๋อ
เอากูกินแทนเด้อ
โซดาใส่ให้มันจาง
ห่วงมึงใส่โซดาให้มันจางไอ้ข้างไหนมีแต่ห่วงใหญ่ๆ
โอ้ยดอก
เออ
ฝนไปทาง
อีกสองอาทิตย์เด็กเกี่ยว
ตายเขาใหญ่บ่ เออเบิ่ง
เข้าดอเข้าดอแต่เพิ่งเพิ่งเฮ็ดเพิ่งเฮ็ด
ก็ส่งไลน์มาให้แหน่ ส่งไลน์มาให้แหน่ว่าราคาเขาเขาตีราคาละเท่าไหร่
เม็ด พันสอง
เดี๋ยวนี้
อืม
เขาธรรมชาติเนี่ย บ่ใส่ ขี้ข้าน
เข้าวัดจันทร์นั่นเล่าวัด
โรบาดดิ
บ่รับโทรศัพท์เมีย
ล้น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 
โอ้เมียบ่รับ
ตายบ่
ฟังเมียฟังเมียเพื่อน
โทรศัพท์ อะโดอะโดดิ
มันบอกว่าฟังเมียบ่เสียหลายหรอก
เออเอา ว้านี่ บังอากอก บาด ว่าเด้อกันยาวเลย มวนอุ้ยปุ้ยที่เราเรื่องเลยป้า ป้าลูก ลูกนี่เนาะ
ใส่หมวกเข้าไป
ไปไปด้านหน้าไปด้านหน้า
ตัดตัวหน้าผมไหม เดี๋ยวใส่ความ
ภาพช่างภาพ สุดยอด เอาฟาดเออ พอแล้วพอแล้ว
มักบอลละก่อนกับมาก่อนนักกันเด้อบ่ได้เด้อว่าเฮามาฉลองไว้ว่า ใช่สลาดนะครับเออเอามันบ่
เหมือนกับรักสามเศร้า น้ำไฟหมดเอา ยิ่งหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง เข้ามาไกลกอง ส่วนมองหัวใจลอยลอย
จักหน่อย เดี๋ยวก่อนนี่ก็เปลี่ยนให้ หมอลำเรื่องนี้ขึ้นมา สารงานต่อ กุหลาบสีแดงที่มอบ